ถ้ามันล้นก็ตักใส่จานไว้ลูก
รู้แล้วรู้แล้ว
อืม
นี่นะคะเราก็จะมา
จับเลยลูก อืม
ล้างมือแล้ว เราล้างมือแล้วประดิษฐ์ประดอยมากเลย เขาชอบกินผักนะคะ โซเดียมเยอะมาก เอา
ผักอะไรโซเดียมเยอะ
ไม่หมายถึงว่าเมนูเนี้ยโซเดียมเยอะมาก ก็ต้องเพิ่มด้วยผักอย่างน้อยมันยังมีผักอ่ะ วิหอมนะ
ผักเพิ่มอะไร
ผักวิตามิน ไม่ใช่ดิ แคลเซียมเปล่า
โอ้ย เอาไปคืนคุณครูเลยนะเกรดน่ะนะ
คือละ แม่ละ เยอะเกินไปไหม
อืม
พอดีแหละ
หนูก็จะแต่งโรยจานเราเลย
เยอะๆเลยนะแม่
ได้ป้ากินได้
เทหมดเลยนะ
อืม
เทหมดเลยนะ
ได้ ก็โรยโรยรอบๆมาลูกโรย อย่าให้มันล้นจานนะจัดจานให้สวยๆอ่ะ ให้มีศิลปะ
ความศิลปะของหนูเกรดสูงเลยละแม่ นี่ ปัก ให้มันมีความ จุซี่ ขี้มือของเรา
เอาโชว์หน่อยยกจานขึ้นมาโชว์หน่อย สวยแล้วเหรอน่ะ
สวยแล้ว เอาก็ไม่ได้มีศิลปะแต่ขนาดนั้นเป็นเด็กฝึกหัดไง
เอาโรยให้หมด
หมดเลยนะ
หมดเลยไม่เป็นไรหรอก เพราะอาหารมันเยอะ
เราจะโรยเพื่ออะไร
อาหารมันเยอะ
เดี๋ยว โรยนี่ถ้าเราโรยหมดแล้วเราจะโรยเพื่ออะไรเหรอ แค่โรยหมดก็เต็มจานแล้ว นะคะ ไปกันนะคะอุ๊ยหก 99% คือผัก ปะ เมนูนี้ให้กี่คะแนน
100
อย่าเพิ่งดู เนี่ย เหมาะสำหรับคนอย่างป๊าป๊า เสร็จเรียบร้อย
เอาโชว์หน่อย
ถ่ายคลิปเหรอ